โคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซงโคตรจะมาจาก
ใส่เสื้อตัวนี้แล้วอยากเต้นอย่างเดียวเลย ซิ่ง
ถามจริงมึงกะเอาทุกฉากเลยเหรอ เอาทุกฉากเลยเอาจริงๆ
เอาที่มึงมึงยังอำเรื่องรองเท้ากูได้ทุกฉากเลย
เออ
นี่เขาขอทุกฉากมาไม่ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอทุกฉากเลยนะแล้วก็ให้อำทุกฉากเลย
ชัวร์นะ
อยากอำอะไรอำเลย
จริงปะเนี่ย
ได้หมดทุกอย่าง
เจอรองเท้ายัง
เอาเลย
อันนี้ก็ได้ไงถือว่าได้โปรโมทเพลงแล้วก็ถือว่าเออขอบคุณครับ
เอาก็ให้ ยอมหมด เสื้อนี่นี่ใส่เฉพาะอะไรสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห สงกรานต์ใส่เลย เจ พี เค Store
อ่า
เข้าไปได้ไลน์ เจ เอส พี เค Store เสื้อเรามีจำนวนจำกัดเราทำมาหมื่นกว่าตัวเอง
โอ้โหจำกัดตรงไหนเนี่ย
จำกัดไว้แค่หมื่นไง
ตัวใหญ่ตัวเล็กเหมือนกันไหมโทษทีโทษทีตัวใหญ่เท่าไหร่ตัวเล็กเท่าไหร่
อะไรฮะ มีมีสองไซส์
โทษทีโทษ
ไอ้มีไอ้มีสี่ไซส์
สี่สี่
สี่ไซส์
ไซส์แรกเป็นไง
ไซส์ M
ไซส์ M
ไซส์ M
ไซส์ที่สอง
M
ไซส์ L
ไซส์ที่สาม
เอ็กซ์ แอล
ไซส์ที่สี่
อ่า
สอง เอ็กซ์ แอล มีสองสีมีสีเขียวกับสีสีฟ้า
นี่อ่ะที่ใส่ในสีฟ้า
ใครใส่มารู้รู้สึกแบบว่าคอย้วยชายหดเงี้ยเอามาเลยเราไม่คืนเงินท่านหรอก
เราคืนเงินแล้วก็แถมตัวใหม่ให้ท่าน
ไอ้คุณซื้อเองคุณซื้อของคุณเองอะคุณเอาคืนอะไรบ้าเหรอ
แต่ เท่าที่พี่ดูนะไซส์ S ไม่มีนะ
ไม่มีไซส์ S ฮะเริ่มกับเริ่มจาก M เลย
แต่ว่าถ้าเด็กๆอยากจะได้ไซส์ S ซื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล ไปก็ได้ซักสักทีนึงแล้วไปตากเป็น S เลย
ใช่ใช่
แต่ผมเคยซื้อไปทีเสื้อ เอ็กซ์ แอล
อ่า
ซักไปซักมากลายเป็นเสื้อเสือไปเลย
เป็นไง
เสื้ออะไรอ่ะ
โคร่ง
เฮ้ยวันนี้เรามานั่งกินอะไรกันดีกว่า หาอะไรกินดีกว่า ตอนนี้นั่งลองนั่งนี่เราเขาเรียกเขาลาวกันดีกว่ามา
มาบังนั่งเถอะ
เอาเลยมาเลยมาเลยนี่บอกเลยนะกว่าพี่จะแอบเมียมาได้เนี่ยนะโอ้โห หลบหลีกแทบตายอันตรายมากเลย
พี่จะนั่งเฉยไอ้หน้าเหี้ยโปรโมทเสื้ออยู่นั่นน่ะ โอ้ยเลย
ไอ้ เออ
ตอนนี้
เดี๋ยวกูไปขึ้น ซี จี ให้มึงเอง
ตอนนี้ไอ้ไอ้มือไม่ว่างรับโอ้โหสกอร์แล้วเขาเรียกอะไรวะ
ออเดอร์ ออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์
สกอร์มึงให้ใครใส่เนี่ย
พี่นุ้ยเมื่อกี้พี่นุ้ยว่าอะไรนะพี่
พี่นะกว่าจะแอบเมียมาได้เนี่ยโอ้โหแทบตายน้องเอ้ยมาเที่ยวเนี่ย
จะไปแอบทำไมอะ
ทำไมอะ
ปกติพี่ก็แอบตามรถตู้โซฟงโซฟาอยู่แล้วนี่ล่าสุดซื้อรถใหม่มา
ไม่ได้แอบซ่อนเงินน้องบอลพูดดีๆ
แอบอะไร
เออก็แอบมาเที่ยวเนี่ยดิจริงๆเลยเนี่ยครั้งแรกในชีวิตของพี่เลยเนี่ยเที่ยวเนี่ย
เอาดีๆให้พูดอีกครั้งหนึ่งครั้งที่เท่าไรแล้ว
นี่แหละเนี่ยดีๆแล้ว อืมอันนั้นอดีตก็คืออดีตสามสิบกว่าปีแล้วรอบสามครั้งแรกในรอบสามสิบปีเลย
กี่วันแล้วที่ผ่านมา
กูก็พูดไปแล้วสามสิบปี
จริงๆแล้วนะ
จริงอะไร
บอกเลยนะสอนพวกมึงไว้เลยเรื่องเมียเนี่ย
บอกอะไร บอกใคร
พี่หลุยไม่น่าใส่เสื้อแบบนี้เลย
ทำไมอ่ะเสื้อน้องเสื้อน้องอะไรมึงไอ้บอลอะไร
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยจะเป็นอะไรเขาอะ
โอ้
เออ
มันเหมาะกับวัยรุ่นที่พูดเนี่ยมันเหมาะกับวัยรุ่น
นี่กู กูออกตัวแทนมึงเมื่อกี้เนี่ย
นี่ได้คบกันมานาน
อ๋อ
เออ
เออนี่เพิ่งมาเจอพักหลังนี้
ทีหลังนะ
ก็มาเจอพักหลัง
ไปเราอยากเที่ยวมันก็ต้องเที่ยว
เออคนเรา
ใช้ชีวิตให้มีความสุข
ลูกผู้ชาย
อืม
เมียก็คือเมียเมียไม่ใช่แม่เข้าใจไหมจะอยู่ก็บอกอยู่จะไปก็บอกไปจะกลับก็บอกกลับไม่กลับก็บอกไม่กลับก็บอกไปตรงๆ
นี่ผมจับมือพี่หลุยผมอยากจะบอกว่าทุกคนครับเอาแบบพี่หลุยครับ
เป็นไง
พี่หลุยเป็นคนตรงๆ
ตรง
ติ้ง
พูดตรงๆ
โอ้โหผมเจอตรงๆตรงตรงหน้าหลงลิเกเลยนี่
โอ้ไปตรงไหนก็
หาดวอนหาดวอน
อืมแล้วกูถามจริงมึงเอา จี พี เอส ไปติดอะไรรถกูบ้างวะ
คณะต้อมต้อมนิรันดร์อะ
เออกูไปไหนกูเจอแต่มึงอะ
เนี่ยให้มาบอกคณะด้วยต้อมนิรันดร์หาดวอนแบบน้อง
เออ
เฮ้ย
แจ๊สนี่ไม่มีคำว่าแอบไม่มีคำว่าซุกจะไปไหนก็เที่ยว
เปิด เปิดเผย
เปิดเผยญี่ปุ่นไง
อืม
ไปญี่ปุ่นเห็นไหม
อ่า
โอ้โหไปเที่ยวสนุกสนานเลยนี่น่ารัก
ลูก ลูกเมียไปอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
เมียให้ผมไปสามวันกลับ
ทำไมอ่ะ
ให้ไปดูแลลูกไง
อ๋อ
จริงๆสามวันอยู่กรุงเทพสบายกว่านะไปพัทยาเชียงใหม่แล้วก็ได้แต่ไปญี่ปุ่นไปแค่สามวัน
เลิกแม่มเลยเชื่อดิ
เดี๋ยวก็สนานกันใหญ่สิทีเนี้ย
ไปไหนไม่ได้หรอกพวกเราอะ
ถึงบอกว่าแจ๊สเนี่ยไปเที่ยวแจ๊สไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยไปเห็นไหมไปเที่ยวออกจะบ่อย
เออพี่จะไปเที่ยวไหนกันคะ
ไอสัตว์มามันเพิ่งแตกรังเลย
พอหลอกประโยคเขาจริงๆอ่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
เซลมาแล้วเซลมาแล้ว
อีหนูหลังเคาน์เตอร์ไฟลุกอะลูก
เออ เป็นยังไงน้องเมย์
พี่จะไปไหนกันคะนี่เลยค่ะหนูขอแนะนำรถคันนี้เลยค่ะใหม่ Hilux Revo D Z Edition ลุคใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปค่ะ
มาพร้อมความหล่อเท่ด้วยดีไซน์ Black Out นะครับ เข้มดุดันทั้งกระจังหน้านะครับ ใหม่สีดำเมทัลลิก และไฟหน้ารมดำแบบ bi-beam แอล อี ดี อยากซิ่งแบบแสบแซดต้อง Hilux Revo D Z Edition ไปเลยครับ
แม่ถ้ามันจะเท่ขนาดนี้นะครับพี่คงปล่อยไปไม่ได้แล้วแหละงั้นพี่ขอจัด Hilux Revo D Z Edition มาเลยคันหนึ่งพี่จะเอาไปขับแบบเท่ๆไว้แอคสาวเวลาไปเที่ยวครับผมจัดไปเลยครับ
อ่า
ได้เลยค่ะ
อ่าผมชอบพี่มากเลยอันนี้อะไรนะครับรถอะไรนะ
Hilux Revo D Z Edition มีกระจังหน้าครับ
แล้วมีอะไรอีกนะ ถ้ากระจังหน้าหลุดปั๊บทำไง
อ่า กระจังหลัง
โอ้โห
มีกระจัง
เฮ้ยพวกเราไม่สั่งเครื่องดื่มอะไรเพิ่มเหรอ
เฮ้ยพอก่อนนี้
มีแต่แก้วมาวางเหรอเนี่ย
มันยังมากันไม่ครบเลย
เอานี่กันเขาลินแล้วนี่ดื่มได้เลยดื่มได้เลย
ดื่มได้แต่ว่ายังมากันไม่ครบเนี่ย
เอางี้อย่างงี้พวกเราเดี๋ยวดื่มแก้วนี้แล้วก็ลอยน้องเอมมาหน่อยนะเพราะไอ้เอมเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยมันโชคดีนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะไปเที่ยวเตะอะไรที่ไหนกลับดึกกลับดื่นอะไรยังไงเมียมันไม่เคยด่าไม่เคยว่าเลยมันโชคดีมากเลยนะ
ใช่
เจอเมียดีก็เหมือนมีแม่
อ่า
มีเมียแย่ๆก็หยิบมีแม่เลยเมีย
โอ้โหใครครับ
โอ้ยกลัว
เฮ้ย เออสวัสดีเอมมา
เอ็ม
มึงนี่ลูก
เอ็มมานี่ดิเพื่อน
ทำไมมันแต่งตัวอย่างนี้วะ
ยังยังอย่าเพิ่งทัก
ยังยังยัง
เพิ่งคุยกัน
โอ้โหเอ็ม
ครับผม
อุ้ย กอดเมียเลยเนี่ย
คิดถึงคิดถึง
ไม่เจอกันนานหรอเอ็มเอ้ยคิดถึงเอ็มว่ะแหม
น้องเอ้ย
มือได้กอดเมียแน่เลยนะเอ็ม
เอ้ยกอดแน่นเลยกอดแน่นรักเมียครับ
เมียเอ็มจริงปะเนี่ย
เมียเอ็มจริง
กอดเมียโชว์หน่อยดิ
นี่ไงครับผมโอ้โหคนสวย
เฮ้ยเอมแม่งรักเมียมันนะพี่หนุ่ย
กอดน้องหน่อยดิ
โอเคเอาคิดถึงคิดถึง
เออ
นี่ตักตักอันนี้กูอยู่นี่นี่เมียเมีย
อะไรฮะ
เมียเมียอย่ายุ่งกับเมีย
เมียจริงป่ะเนี่ยเอม
พูดไม่เต็มปากเต็มคำเลยวะ
มึงสั่นวะเอมเฮ้ยเมียมึงจริงปะเนี่ยเฮ้ยเอมคุยหน่อยดิวะ
เนี่ยอย่างเอม
เฮ้ยเอม
เอมเอ้ย
เมียมึงจริงเปล่ากูถามมึงดีๆ
เอาจริงดิ
ถ้าดูอย่างอย่างแจงนี่เป็นอะไร
เมีย
เนี่ยเห็นไหมชัดเจนพี่ตั๊กเป็นอะไร
เมียดิ
น่าพี่หลุย
เมีย
เป็นอะไรแกเปล่าเป็นอะไร
มาเป็นอยู่เป็นอยู่
เฮ้ยเมียน้องเมียน้อง
เมียเมีย
เมียมึงสวยมากโดนใจเลยอ่ะ
มันรักเมีย
ใจด้วย
เหี้ยมีขยี้ด้วย
ใจว่ะเอมโอ้เมียมึงแง่งโดนจริงว่ะเอมเอ้ย
เมียทั้งทีก็ต้องหาที่สวยอย่างนี้แหละ
สวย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 
มันจบจบไปเลย
เมียสวยเมียสวย
อิจฉาแฟนเอมมันนะ ผัวรักผัวหลงเนาะเนี่ยรักถึงขนาดแต่มันฉีดฟิลเลอร์ปากแทน
เมียคงกลัวเจ็บไง
เออกลัวเมียเจ็บฉีดฟิลเลอร์ปากแทนเมียเลย เหี้ยเกิน
หายากเลยผู้ชายปากกระจับอ่ะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวกันนะทำไมอะไรเอ็มทำไมมึงแต่งชุดแบบนี้มา
เออนั่นแหละพี่มี่
ตามใจเมียไงเมียชอบเมียชอบเมียชอบให้แต่งตัวแบบนี้นะ
แต่เองอ่ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะมาเดี๋ยวเขาให้รางวัล
ไม่ต้องก็ได้
เฮ้ยไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอายเอ็ม
อายเพื่อนเยอะ
เพื่อนเพื่อนเปิดเผยเลยเออ
อายเลยวะ
เต้งอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกไง
รู้สึกตอนเนี้ยรู้สึกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันยังไม่ได้ดื่มไง
อายไงต้องไปมา
เอ้ย
อย่างนี้ตลอดเลยค่ะพี่ ไม่เป็นไรมาเต้นกันดีกว่าที่รักเพลงกำลังสนุกสนุกไป
เออ
เต้นกัน
เดี๋ยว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 มองอะไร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 นี่เลย มองมองจริงจังเลยเหรอ
ไม่คือเช็คของแทนน้องไง
เอาแล้วเพื่อนเราอยู่นู่นไม่มองเพื่อนบ้างอะ
ฮะ
ส่องอยู่ที่เดียวเลยอะ
ตามันตกเออ
ก่อนน้องเข้าฉากก่อนน้ำห้าสี่สองอะที่น้องนั่งอยู่นะพี่ก็อือหือใช่ไหม
ครับครับครับ
เออแค่นั้นแหละ
ผิดแล้วครับเขาสวยเฮ้ยเมียเอมแม่งสวยว่ะ
เอางี้ให้น้องสนุกสนานกันสักวันหนึ่งดีแล้วเอาเลยเต็มที่น้องรัก
เลยลูก
ยกไปน้องยกไป
ผมจะล้ม
เดี๋ยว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 ทำไมมึงเต้นหวานกับเมียมึงวะเนี่ย
เมียเมียมันต้องบังคับให้เต้นไงจะได้ไม่มีคนมองไง
โอ้โหบังคับให้ใส่ชุดด้วยบังคับให้เต้นแบบนี้ด้วย
ตามใจเมียตามใจเมีย
เฮ้ยเอางี้ว่ะเดี๋ยวมึงมานั่งกินไปเดี๋ยวนักร้องก็จะมาแล้ว
เออ
มามามานั่งหนูนั่งก่อนมา
นั่งตักเลยนั่งตักหัวเลย
ได้หมดลูก
มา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 
ดีมาก
เต็มที่เลย
เฮ้ยดื่มอะไรหน่อยไหม ส่วนมากดื่มอะไร
ดื่มเหล้าน้ำค่ะเหล้าน้ำ
ไอเอ็มดื่มอะไรวะ
On the Rock เลย โอ้ On the Rock นี่กินเหล้าอะไรเหล้าปีเหล้าปี
โอ้แดกตำนานสามก๊กซะด้วย เฮ้ยไหนนะนักร้องอะนักร้องมายัง
เฮ้ย วิวโบมา
มาแล้ว
เอาขอเสียงคนโสดได้เลย ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างมาจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุอาวัยไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางกระเทแถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันแจ่มจันทร์และจ้าพิมพ์ใจ แล้วก็ลูกบัวพันปืนไฟของไหลแหลกลาหน้าไปหน้าบันละบัวพันลายเล่แม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างจังเจ้าจับกว่าสาวๆนักเรียนมอ เอาโอ้น้อไอ้ขึ้นต่อจอจานาสาวแม่ห้างคนงามคำแม่เอ๋ยเคยมีแฟนกันตามมาธรรมดาละเกินแล้วฐานะเคยเคยแปลวเคยบอลว่า หักขาหักท้ายห้ามใจไว้จะบอกฟังให้น้องเอ๋ยอายวังเสยแม่ห้างคนไทย อัสสับหมายใจนะกับพี่ไทยไทยไปพูดได้คุยเราคุยคุยโจ้ ไอ้ที่เป็นแม่ห้างในห้างคือกระทองประสบการณ์คงมากพอน้องเลยนิยมนิยมมานิยมเอาพี่แสนนิยมอยากแลอยากลองอยากลองมาพูดตั้ง แม่ห้างเป็นสาวตาคงเป็นเมียล้างซะแล้วแก้วตาถึงมีรางที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอยากเลย เอ่ยโอ้สาวแม่ห้างดังนี้นะ ที่นี่เธอสมหาการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการใครถึงจอถึงจอถึงจอเจ้าเจ้าถึงจอไปถึงจอไปเจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวมึงไม่สงสัยผัวมึงบ้างเลยเหรอ ฮะ มึงนั่งยิ้มผัวมึงมีความสุขอย่างเงี้ย
น่ารักดี
น่ารักดี
อีนี่น่าจะทวงกูแต่ท่อนแรกแล้ว คุณเหนื่อยเหนื่อย
ผัวไม่ใช่แล้วผัวมึงไม่ใช่แล้วเอ็มเฮ้ยมันเกินไปแล้วอะไรเนี่ยเมียนั่งอยู่นี่มึงไปวายวาย
เป็นผู้ชายสร้างสรรค์ครับ
สร้างสรรค์อะไรของมึงเนี่ยมึงเปิดมาเลยดีกว่ามึงเปิดมาเลยดีกว่ามึงเป็นอะไรมึงพูดไปเลย
เออเป็นอะไร
พบกับสิ่งที่โฆษณาได้น่าสนใจรอบต่อไปค่ะ
เฮ้ย พูดตรงนี้ก่อนเลยมึงเห็นผู้ชายหนุ่มๆหล่อๆหุ่นดีๆแบบนี้มึงไปกินกลางเขาเพราะอะไรเพราะอะไร
เงียน
เงียน มึงใช่ใช่ไหม
ก็จะ
อุ้ย
บอกเขาไปเลย
ผมเป็นกิ๊กกันครับ
อุ้ย
ฮะ ทำไมอ่ะทำไมทำผมทรงแบบนี้
ทำให้ผม
เป็นกิ๊กกันเหรอ
กิ๊กเลยเหรอ
นี่มึงหอมแก้มดูดิ
เฮ้ย โอ้ยไม่ปัดกล้องด้วย
คิดจริงเลยคิดจริงเลยคิดจริงละ
แน่จริงอ่ะมึงหอมกระจังหน้ากูดูดิ
โอ้ย ป้าป้า
ปากเจอเขา
ปากไม่ใช่สปอยเลอร์ อยู่นี่เลย
อุ้ยเล่นมุก
ในเมื่อเอมอ่ะมันก็เปิดเผยตัวตนว่ามันเป็นๆอ่ะแจ๊ด
ด้วยเหรอ
แจ๊ด ไม่กูถามว่าเจอรองเท้าอย่างแจ๊ด มึงเป็นเหี้ยอะไรเป็นอะไรของมึงเนี่ย
กำลังกำลังสตาร์ทเลย
เป็นความลับตรงไหนรองเท้ากูหายเนี่ยคนเขารู้ทั้งประเทศแล้ว
อ้าวถ้าอย่างนี้มาแล้วก็ได้ผัว
อ่า
แล้วทำยังไงน้องคนนี้
เอาไงหนู
น้องลูกว่า
หนูจะเอายังหนูจะเอาไงกับพวกพี่
พี่อยากจะเอาไงกับหนู
เออ
คนเนี้ยไม่เอาไงกับหนูหรอกไอ้คนที่เอาไงกับหนูอ่ะมันมีดูสายตาพี่
ใครวะ
เจรจา
ก็ทุกคนละวะ
เฮ้ยอย่าอย่าวนดิเฮ้ย เดี๋ยวหายหมด
เอางี้เอางี้
เอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแย่งเซาปาก
ว่าด้วยไหม
ได้มา
มา
มา
โอ้อาน้อยเอาเอาออกไปมึงออกไป เหลือเหลือสามคนอ่าโอ้อาน้อยเอาออกไปเลยเอาไปสองคนหนูกับพี่แต่นี่ยันยาปะ พี่ชนะเฉย
ชนะเฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยนกอกนี่สัส มึงกันไกลไอ้หลุย
เอ้าพี่นุ้ยชนะ
อ่า
โอเคไปของพี่นุ้ยอุ้มอุ้มไปเลย
จะดีเหรอบอล จะดีเหรอ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ